สวัสดีครับทุกคน ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงตรุษจีนนะครับที่ทุกคนรอคอยนะครับ แต่งหน้าแต่งตัวทำผมกันแบบสุดฤทธิ์เลย แล้วก็เห็นแบบว่าออกไปถ่ายรูปกันเยอะมากนะครับช่วงนี้ แต่วันนี้ครับเหตุผลที่อิ่มได้มาทำคลิปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าแล้วก็เซ็ตผมอย่างที่ทุกคนได้เห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับ มันมีเหตุผลอยู่ เพราะว่าปีก่อนเนี่ยผมได้ไปหาญาติๆมาแล้วโดน complain มานะครับบอกว่าเออเนี่ยทำไมไว้ผมปิดหน้าปิดตาแบบมันดูแปลกๆนะ เออทำให้ดูดีหน่อย เออทำให้ดูสดใสหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่อิ่มได้มาทำคลิปนี้นะครับ เพราะว่าปีนี้ยังไงก็ต้องไปพบญาติๆอยู่แล้วแหละ ไปไหว้เจ้า ไปทำกิจกรรมวันตรุษจีนอ่ะ คือต้องไปแน่ๆอยู่แล้วนะครับ ส่วนอิ่มนั้นนะครับจะมีวิธีการลงเมคอัพแล้วก็ขั้นตอนการเซ็ตผมยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปติดตามชมกันเลยครับ โอเคก็สำหรับลุควันนี้เนี่ยก็อยากให้เปิดหน้านิดนึง เดี๋ยวเราจะมาลองเป่ากันเลยนะครับก็คือความจริงเนี่ยจะเป่าไปก่อนก็ได้แล้วค่อยมาแบ่งแสกตอนหลังก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน พอมันใกล้เริ่มแห้งแล้วเนี่ย คือผมมันจะทำแบบนี้ เอาหวีกลมแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำอย่างเงี้ย เวลาเป่าก็คือ ยก ม้วนแล้วยกแล้วยกอย่างเงี้ย ก็เวลาเป่ายกโคนแบบนี้ให้ใช้ลมร้อนนะครับ อ่ะตอนนี้เราก็ได้ผมที่แห้งแล้วนะครับ ก็ผมที่จะเซตในตอนหลังก็จะทรงประมาณนี้มั้งนะครับ โอเค เดี๋ยวขอใส่หมวกไว้ก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ผมแห้งแล้วเราก็ใส่หมวกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลง มอยเจอไรเซอร์ นะครับ เพื่อทำให้หน้าชุ่มชื้น แล้วก็สามารถที่จะลงเมคอัพได้ติดทนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่ง มอยเจอไรเซอร์ ที่อิ่มจะใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็น CeraVe ครับ Moisturizing Lotion นะครับ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าชอบมากๆ คือเป็นโลชั่นทาหน้าที่แบบมันบางเบาแล้วมันชุ่มชื้นอ่ะ คือก่อนหน้านี้อิ่มได้มีอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น Moisturizing Cream นะครับ ตัวนี้เนี่ยคือไม่ค่อยเหมาะกับอิ่มเท่าไหร่ เพราะว่าอิ่มเป็นคนหน้ามันแล้วตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความหนาแน่นมากๆนะครับ แล้วทาไปมันค่อนข้างที่จะแบบรำคาญผิวนิดนึงนะครับ แต่ก็สามารถใช้ไปตอนกลางคืนได้นะครับ ก่อนนอนก็จะทำให้หน้าชุ่มชื้นยาวนานมากๆนะครับ คือใช้ไม่เรื่องเยอะนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็จะทาอันนี้ อืม คือเนื้อเกลี่ยง่ายนะครับ แล้วก็ชุ่มชื้น สบายผิว <laughs> สบายผิว คือตัวนี้สามารถทาได้ทั้งหน้าแล้วก็ตัวเลยนะครับ แต่ว่าด้วยความที่โลชั่นอ่ะมันจะมีความแบบมีความหนาแน่นมากกว่าเซรั่มนะครับ ก็จะต้องรอให้เขาแห้งนิดนึง ก็ค่อยๆตบ ค่อยๆทำให้เขาซึมลงไปนะครับ เป็นไง มีความสดใสขึ้นมาเลยหรือเปล่า <laughs> นะโอเคเดี๋ยวเราจะทาลิปมันนะครับ อันนี้เป็นของ The Body Shop ตัวนี้ผมชอบมากคือเนื้อเขาอ่ะจะเป็นเนื้อบาล์มแหละ เนี่ยพอทาลงไปเนี่ยสีมาเลยเห็นปะเนี่ยเนื้อดีมาก โอเคตอนนี้ Moisturizer ก็น่าจะซึมเข้าไปแล้วนะครับสำหรับโลชั่นที่เพิ่งทาไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ซึ่งตัวต่อไปที่อิ่มจะใช้นะครับจะเป็นเอ่อ คอนซีลเลอร์นะครับเพิ่งซื้อมาเลยยังไม่ได้แกะนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Maybelline New York นะครับ Fit Me เบอร์ ยี่สิบห้า Medium อันเนี้ยถือว่าเป็นคอนซีลเลอร์ที่ซื้อใหม่ในรอบ สาม ปีเลยก็ว่าได้ เพราะว่าตัวเก่าเนี่ยใช้มา สาม ปีแล้วยังไม่อยากจะหมดเลยจนมันรู้สึกว่ามันแบบมันน่าจะเก่าแล้วแหละ <laughs> เออหมดอายุแล้วมั้งอะไรเงี้ยเดี๋ยวเอาให้ดูนะเนี่ยครับสำหรับ Revlon ตัวเก่านะครับเป็น Color Stay นะครับมีความหนักหนักเนื้อเออเนื้อมีความหนักเออแล้วแบบเกลี่ยยากนิดนึงนะครับสำหรับคนผิวมันแล้วก็มีริ้วรอยใต้ตาเนี่ยไม่ไม่น่าจะเหมาะปะเอออันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผมแต่ตอนนี้ยังแกะไอ้นี่ไม่ได้เลยเนี่ยแกะยากจังวะเดี๋ยวเราจะลองมาลงให้ทุกคนดูนะครับนี่ applicator เขาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวจะลองเกลี่ยให้ดูข้างหนึ่งก่อนนะครับเนื้อมีความตึบอยู่นะคือต้องบอกว่าตอนที่ซื้ออ่ะเขาไม่ไม่ได้ให้ test นะครับเพราะช่วงนี้เนี่ยโควิดนะครับก็เลยแบบลองดูตารางเป็นชาร์ตของเขาที่เขาจะแบบล็อกสีของระหว่างรองพื้นกับตัวคอนซีลเลอร์มาว่ารองพื้นสีเนี้ยควรใช้กับสีอะไรแล้วก็ตรงกับคอนซีลเลอร์เฉดไหนอะไรอย่างเงี้ยอิ่มก็เลยเคาะอันนี้มานะครับอืม เป็นไงบ้าง อ่ะเกลี่ยประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเป็นไงครับหน้าดูแบบตื่นขึ้นมาเลยปะนอกจากใต้ตาแล้วนะครับเราก็ยังต้องลงในส่วนของรอยดำจากสิวนะครับคือรอยดำนี่เป็นอะไรที่แบบน่ารำคาญมากนะฮะช่วงที่โควิดแล้วต้องแบบใส่หน้ากากออกข้างนอกช่วงที่หนักๆอ่ะ โอ้โหเหมือนล้างหน้าไม่สะอาดด้วยมั้งแล้วแบบอือหือมาเลยจ้าสิวอุดตันเพียบคือผมดูในกระจกแล้วมันเหมือนแบบเนี่ย สีมันค่อนข้างที่จะขาวไปนิดนึงนะแต่ก็ดูเนียนๆได้อยู่ปะไม่แน่ใจสรุปหน้าเทานะ <laughs> อยากได้ฟองน้ำอะใครมีฟองน้ำส่งมาให้บ้างดิ <laughs> เหนื่อยเกลี่ยแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเนื้อเขาเนี่ยมันจะมีความแบบแห้งไวนะอ่ะนี่ก็เป็นการลงคอนซีลเลอร์ไป layer หนึ่งนะครับต่อไปครับอิ่มจะมาลงเป็นรองพื้นนะครับอันนี้ก็เป็น Fit Me เช่นกันนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเคยซื้อสีสองสองแปดมาลองใช้ดูก็รู้สึกว่ามันเข้มไปนิดนึงนะครับก็เลยซื้อหนึ่งสองแปดนะครับมาผสมยังไม่เคยผสมนะครับแต่ว่าจะมาลองผสมดูในคลิปนี้นะฮะว่าไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาลองทากันครับเอาเขาลงมานิดเดียวพอแล้วเราก็คนเขา ให้เข้ากันเดี๋ยวลองแต้มที่หน้าให้ดู เป็นไงบ้างเหมือนจะนะเหมือนจะเหมือนจะเดี๋ยวขออนุญาตใช้แปรงนะครับเพื่อเป็นการเกลี่ยจะเป็นแปรงหัวแบบนี้นะครับ อืมได้นะลงให้ทั่วครึ่งหน้านะครับเดี๋ยวจะให้ดูความแตกต่างระหว่างข้างที่ลงกับข้างที่ไม่ลงนะฮะเป็นไงบ้างครึ่งหน้านะครับ โอเคนะผมว่า นี่อ่ะหลังจากที่เราใช้แปรงเกลี่ยนะครับ เราจะ ใช้พัฟนะครับ มากดๆหน้าเออให้มันแบบไม่เป็นเส้นจากแปรงนะฮะเนื้อรองพื้น แล้วก็เหมือนแบบซับเอาน้ำมันจากรองพื้นออกมาด้วยนะฮะขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของแก้มนะ เพราะนี่เป็นคนแบบอ่ะมีแก้มหน่อยอ่ะอาตีนิดนึงแก้มแดงอ่ะเป็นสีแบบละเลื่อละเลื่อชมพูนิดนึงนะครับ คือ ไม่ได้แบบออกสาวแบบแย่แบบว้ายแดงว่ะมันไม่ได้ไง ประมาณนี้พอนะฮะ อันนี้จะใช้เป็นแปรงแบบนี้นะ เรียกว่าอะไรไม่รู้ <laughs> ใช้อย่างเดียวนะครับไม่ค่อยรู้อะไร เนี่ยพอเกลี่ยแล้วมันก็เริ่มแบบ เออ มาได้มาได้ว่ะอ่ะส่วนต่อไปนะครับ <coughs> คอแห้งแล้วขอน้ำมาหน่อย โอ้ย เฮ้ยลืมบอกแก้มเมื่อกี้นะครับ อันนี้ผมใช้เป็นลิปสติกนะครับของ โฟร์ ยู ทู เป็นรุ่น I Heart You นะครับ คือมันน่าจะทาได้ทั้งตาแก้มปากนะ ก็คือ adapt เอานะครับผม ต่อไปนะครับเราจะมาเซตแป้งกันนะครับผม อันนี้เป็น Into It นะครับ For Men Oil Control Loose Powder ก็เวลาอิ่มใช้เนี่ยอิ่มจะเทแบบนี้แล้วก็เคาะให้แป้งมันลงมาตรงที่ฝา ประมาณนี้เองนะครับ จะใช้แปรงนะครับในการลงแป้ง แล้วก็ลงมาแบบนี้ให้มันทั่วแปรงนะครับผม แล้วเราก็จะกดลงไปที่หน้า เพราะว่าถ้าทา ทาแบบเนี้ย แป้งมันจะฟุ้งแล้วแบบกระจายออกไปในอากาศหมดนะฮะเราก็จะค่อยๆกดบางๆ คือถ้าลงด้วยพัฟอ่ะมันจะหนักเกินไป อิ่มเลยจะชอบใช้แป้งมากกว่า แล้วเราก็เอาพัฟที่เปล่าๆเนี่ยมา เซตอีกรอบหนึ่งให้มันเข้าเนื้อ อันนี้คือวิธีของเรานะ ใครทำไงเราไม่รู้หรอก <laughs> อ่ะขอลงไอ้นี่นิดนึงนะฮะ เป็นแป้งแข็งนะอ่ะแบบปกปิดสิวนิดนึง อันนี้จะใช้เป็นของสะสีนะฮะ ตอนนั้นซื้อมาในราคา เก้าสิบเก้า บาท ก็ซื้อมาใช้เล่นๆนะ ไม่ได้จริงจังมาก เนี่ยเราก็ลงไปในบริเวณที่มีรอยดำนะครับ เราก็เหมือนแบบจะปิดเขานิดนึงอ่ะ เออ ใต้ตาก็มา จบ อ่ะ ไม่ต้องอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปยาว ส่วน contour อะไรพวกนี้แบบอิ่มจะไม่ใช้นะ เพราะว่าไม่ค่อยชอบกรอบหน้าอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยอ้วนอยู่แล้วนะ ส่วนต่อไปนะครับจะมาเป็นคิ้วละ คิ้วแล้วหนึ่งคิ้วแล้วหนึ่ง อันนี้จะใช้เป็น Intuit นะครับ ชื่อ Waterproof Eyebrow Color อันนี้เนี่ยเขาจะมี palette มาให้สามสี เราก็จะเลือกเป็นสีนี้นะครับ ผสมกันสองสี น้ำตาลกับน้ำตาลเข้ม ก็เขียนไป คืออิ่มอ่ะเป็นคนที่คิ้วอ่ะช่วงเขาเรียกว่าอะไรหางกับหัวตรงเนี้ยมันจะอ่อนนะ คือเพิ่งมารู้ตัวตั้งแต่ทำคลิปนะแบบ ดูในคลิปแล้วทำไมคิ้วกูเป็นอย่างนั้นวะแบบมันเข้มแค่ตรงกลางนะครับ ก็เลยจะมา อ่ะเติมเติมเขาหน่อยอะไรหน่อย แล้วเราก็จะใช้เป็นเป็นแว็กซ์ผมธรรมดานี่แหละ เป็นตัวนี้นะครับ แล้วเราก็จะเอาฝาเข้าออกมา แล้วเราก็จะเอาแปรงเนี่ยแปรงคิ้วนะครับ มาแตะแตะแตะแล้วก็ปัดคิ้วเออให้คิ้วมันตั้งให้ดูแบบอุ้ยคิ้วอุยว่ะอะไรอย่างเงี้ยโหคิ้วฟูชูชันมากอ่ะประมาณนี้คือเราไม่ทำอะไรเยอะนะฮะสุดท้ายเนี่ยก็จะมาในส่วนของปากละ ปากเราจะใช้เป็น ตัวเดิมที่ทาแก้มเมื่อสักครู่นี้นะฮะแล้วก็ลงไปเลยค่อยๆ tap นะค่อยๆ tap ค่อยๆทาแล้วเราก็จะเอานิ้วมา กดกดกด tap tap นะฮะสีมันก็จะออกระเรื่อนิดนึงแล้วเราก็จะจบด้วยลิปทานะครับจาก พี่น้องฉัตรนะครับผมลิปตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยคือทาแล้วเย็นปาก แล้วก็ดูสุขภาพดี เนี่ยจะมีความแบบ เงาขึ้นมาละเนี่ยเสร็จแล้วออกจากบ้านได้แล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราก็จะ setting spray ด้วย Into It for Men Oil Control and Matte Mist Spray นะครับคือไม่รู้ว่าจำเป็นไหมแต่ก็เขามีขายก็ ซื้อมาใช้ใช้ไปนะครับผมคือมันจะช่วยคุมมันนะครับตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาลองฉีดกัน เนี่ยเสร็จแล้วออกจากบ้านได้แล้วนะเออ โอเคตอนนี้เราก็ได้เมคอัพกันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวลำดับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการเซ็ตผมละอ่ะเดี๋ยวไปเริ่มดูกันเลยครับซึ่งก่อนที่เราจะไปเซ็ตผมเนี่ยนะครับเราจะใช้เป็น Natural by Watson นะครับซึ่งอิ่มเนี่ยผมสั้นใช่ปะคือใช้ปั๊มเดียวก็พอแล้วนะครับสำหรับผมผู้ชายนะครับไม่งั้นมันจะมันเกินแน่นอนแล้วยิ่งผู้ชายคือเหงื่อออกเยอะอย่างเงี้ยหัวมันเกินไม่ไหวนะฮะเราก็จะลงให้มันรู้สึกว่ามีความเงางามของทรงผมคือมันก็จะช่วยเรื่องผมที่ชี้โดชี้เด่ได้ประมาณหนึ่งหลังจากนั้นครับเราก็จะใช้ไดร์เป่าให้น้ำมันเนี่ยมันซึมเข้าไปในเส้นผมนะครับมันจะได้ดูไม่มันเกินเนาะอ่ะลืมบอกนะครับไดร์ที่ใช้เนี่ยจะเป็น Sucas นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อแบรนด์ถูกหรือเปล่านะครับแต่อันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นอะไรอะ Double Negative Ions คือมันจะทำให้ผมนุ่มแล้วก็รู้สึกว่าผมไม่แข็งกระด้างนะครับก็ใช้ดีอันเนี้ยลมแรงแล้วก็ร้อนนะฮะอ่ะตอนนี้เราก็ได้ลง Hair Oil เสร็จแล้วนะฮะแล้วอิ่มเนี่ยก็ได้เสียบปลั๊กสำหรับที่หนีบผมเออที่ดัดผมนะครับซึ่งตัวที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นไม่แน่ใจอ่ะเป็นตามตลาดนัดนะอันนี้เพื่อนให้มาแบบหลายปีมากๆแล้วนะแต่ว่ายังรู้สึกว่ายังใช้ได้อยู่มันก็ไม่ได้แย่ไงความจริงคือไม่มีตังค์ซื้อใหม่ <laughs> แล้วก็จะมาเริ่มดัดนะฮะเริ่มจากตรงนี้เลยก็ได้ก็จะหยิบผมขึ้นมาประมาณหนึ่งแล้วก็จะหนีบนี้พยายามทำแบบเนี้ยให้มันยกโคนขึ้นมาแล้วมันก็จะ ทุกคนต้องใจเย็นนะเวลาทำมันเนี้ยต้องเกิดจากการที่แบบฝึกฝนมาเยอะแล้วอะแล้วในส่วนของข้างหลังอะพยายามแบบเอานิ้วอะ อย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าเห็นเปล่านะแล้วก็อย่างนี้ เห็นไหมอะทุกคนเราเราไม่มีตาหลังนะค้างไว้ แล้วก็ปล่อยผมมันก็จะฟูขึ้นมาเออรู้สึกได้เลยว่าฟูเนี่ยค่อยๆหยิบทีละชั้นอะ ทีละชั้นผมอะคือผู้ชายหลายคนที่ดูคลิปนี้อาจจะสงสัยนะว่าแบบ ไอ้เหี้ยกว่ากูจะออกจากบ้านได้กูต้องทำอะไรแบบขนาดนี้เลยเหรอวะคือมันไม่ได้ขนาดนั้นนะเว้ยแต่ว่าคือถ้าชำนาญในเรื่องของการแต่งหน้าแล้วก็ทำผมและอยู่แล้วอะครึ่งชั่วโมงอะไม่เกินหรอกก็ได้ออกจากบ้านแล้วเดี๋ยวจะหันให้ดูแป๊บนึงนะเพราะเราก็ไม่ได้มีกล้องเยอะด้วยจะแบบทำหลายมุมก็เหนื่อยไงคนเดียวก็ <laughs> ไม่ไหวปะคือเวลาเซตให้คนอื่นอะอิ่มอะเคยเซตผมให้คนอื่นใช่ปะคือออกมาสวยมากแต่ ด้วยความที่เราแบบเรามองไม่เห็นทั่วหัวไง มันก็อาจจะแบบไม่ได้ perfect ขนาดนั้น ที่อิ่มชอบใช้นะคะจะเป็น Tough เป็น Styling Powder เดี๋ยวจะมาลองลงให้ดู แล้วคือชอบใช้เพราะว่ามันลงแล้วแบบเนี่ย คือถ้าใครที่ได้ลองอ่ะจะรู้ได้เลยว่าผงแป้งมันมีความสักๆมันเลยทำให้ผมมันแบบด้านมากขึ้นแล้วก็เซ็ตง่ายสำหรับใครที่อยากจะลงแน่นๆเลยนะ ก็มาต่อกันที่ wax ก็ได้นะครับ อ่ะ ขอใช้นิดนึงก็แล้วกันนะฮะ เพื่อแบบเก็บผมที่มันโดดๆทำให้มันแบบเรียบเนียนมากขึ้นนะ ใช้ขึ้นมาแบบนี้ ก็ warm ๆนิดนึงนะฮะ แล้วเราก็จะค่อยๆแนบเขาไปกับเนื้อแว็กซ์พอถ้าลงเยอะไปก็นั่นอะหนักอีกแน่นอีกเป็นก้อนอีก เพราะฉะนั้นเราต้องใจเย็นๆค่อยๆลงทีละ layer เหมือนเมคอัพนั่นแหละครับ คือต้องขออภัยนะ ถ้าเกิดว่าแสงมันมีความแบบเปลี่ยนแปลง เพราะว่าอันนี้ใช้แสงธรรมชาติด้วยนะครับ ก็มันอาจจะพระอาทิตย์อาจจะไปทิศอื่นแล้วอะไรอย่างนี้ก็อาจจะมีความวูบวาบของแสง ในกล้องก็ต้องขอโทษด้วยนะ <laughs> เพราะว่าแสงไฟที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยพอเท่าไหร่ ขออนุญาตนะฮะ ต้องใช้เป็น Toppik นะ อันนี้คือจะเป็นผงไฟเบอร์ที่ช่วยแบบเรื่องไรผมตรงเนี้ยโรยหัวก็ได้หรือว่าใช้ตรงหน้าผมก็ได้นะครับ คืออิ่มอ่ะจะเทแบบนี้ แล้วเราก็จะใช้แปรง แล้วเราก็จะลงไปที่หน้าผม คือปกติอ่ะเขาเขาจะมีตัวบีบๆอ่ะ เออ แล้วฉีดผมเลย มันจะสะดวก แล้วก็ใช้แปรงแบบแก้ปัญหาไปก่อน มันอาจจะไม่ได้ตึบมากนะ แต่รู้สึกว่ามันก็พอมีประโยชน์นะครับ แบบสร้างเงาให้กับอันเนี้ย เออ เข้าใจใช่ปะอ่ะ ต่อไปครับ เรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันดีกว่า ก็คือการล็อกทรงผมให้มันอยู่ทรงนะครับ เราจะใช้เป็น Schwarzkopf Tough Powder Hair Spray นะครับ อันนี้ก็คือแบบแข็งเบอร์ห้าเลยนะครับ นี่ ก่อนฉีดก็คือต้องเขย่าก่อนนะครับ คือเวลาฉีดอะอย่าฉีดทีเดียวนะครับ ค่อยๆฉีดทีละจุด แล้วก็ค่อยๆจับเส้นผมว่าจะบิดไปทางไหนอะไรยังไง สามารถฉีดด้านข้างด้วยได้ด้วยนะ แล้วก็ทำให้อย่างนี้ เพื่อให้ผมข้างๆเนี่ยมันมีความเข้าทรง แล้วมันก็จะดูไม่พองเกินไปนะครับ ด้านหลังฉีดเลย พอแค่นี้ไม่ต้องเยอะ แต่ถ้าใครอยากให้แข็งมากๆแบบอยู่ทรงตลอดวันอะไรอย่างเงี้ย ก็เชิญเลย แล้วเราก็มาหวีอีกรอบนึง จัดแต่งให้มันเข้าทรงเข้าที่ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับการลงเมคอัพแล้วก็การเซ็ตผมแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถแต่งออกไปพบญาติไปทำกิจกรรมวันตรุษจีนได้อย่างมั่นใจ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบลุคนี้นะครับที่แต่งให้ได้ชมกัน ก็ต้องบอกเลยว่าคือยังไม่ได้เป็นคนที่แต่งเก่งมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าสามารถนำสิ่งของต่างๆมาปรับใช้ในบนหน้าตัวเองได้ ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้อิ่มก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ทุกคนขอให้เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรง มีการมีงานมีเงินพบแต่สิ่งดีๆนะครับ ไม่มีเจ็บไม่มีจนนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อิ่มด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ